เข้ามาแล้ว เจอกับ RTX นะครับผมแม่ น่าจะแรงน่าดูคนนี้ RTX <laughs> โอเคครับผมไปดูเซิร์ฟสิ โอเค ปิงอยู่ข้างเรานะครับผม อ๋อเขาจะทำ The World Over Heaven โอเคได้ครับได้เลยพ่อหนุ่ม เอาไปเลยครับผมเอา win ไปเลยเอา win ไปเลย โอเคโอเคเขาทำ The World Over Heaven เนาะ สู้สู้สู้ เอ๊ะเราเจอคนทำ The World นะครับผมให้เขาหน่อยแล้วกันให้ win เขาไปนะครับ ขำใส่ผมเลย เดี๋ยวนี้ stand ให้ผม10 วิรอไปก่อนเราใช้ stand ไม่ได้ ร้อยครับ หลอกบาลาดได้ ร้อย ตายเลย <laughs> โอ้โห
お前がどう動くか全て見える。
ร้อยตายครับ <laughs> โอเค เอามาไปแล้วผิดเลยสีลุ้งหมดเลยตา โอเคปล่อยบล็อกทัน ว้าว เฮ้ยโดนได้ไงวะ กระเด็นไป เฮ้ยโดนได้ไงวะโอ้ผมไม่เห็นโดนเลยเมื่อกี้อ่ะอะไรจีจีครับผม ปิงอยู่ทางเขาอีกแล้วโอ้เมสซี่โรนัลโด <laughs> ขอบใจเอาคุณผู้ชม
お前がどう動くか全て見える。
แรงจังเลย ปิงอย่างนี้ บล็อกไม่ทัน ไม่มันเลยอ่ะปิงไม่ได้อยู่ทางเราอ่ะ ร้อย
お前がどう動くか全て見える。
โดนเต็มๆวิ่งเข้ามาโดนหน้าตัวเองเต็มๆเลย แก อยู่ไม่ได้นะครับผมมันยังติดไอ้นี่อยู่ ติดขังอยู่ อ่า โอ้ย โดนครับ โดน เคาน์เตอร์เรายังไม่มาเลย เคาน์เตอร์ผมยังไม่มาเลยตายไปเนี่ย โอ้ตายเลยโอ้ยเคาน์เตอร์ไม่มาแพ้เลย ร้อยครับ ปิง กดเสร็จละใช่ไหม300ใช่ไหม เฮ้ย100กว่าอ่ะอันนี้น่าจะได้อยู่นะครับผมถ้าฝั่งนู้นเขาไม่ปิงด้วยก็จะสนุกนะบานาน่า ทำไมใช้เลดดาบเยอะจัง เรียบร้อยครับ <coughs> โอเคเขาก็น่าจะไม่ปิงเหมือนกันนะเขาคอมโบได้อยู่
お前がどう動くか全て見える。
ร้อย มัน ถ้าคุณเหลือเลือดแค่นี้ถ้าเขาถอดเกาะน่าจะได้อยู่นะครับ ร้อย คุณประหลาดไปแล้วโอเคครับผม GG เจออาคาสะ ปิง100กว่าโอเคน่าจะมันอยู่นะครับผมเนี่ย อาคาสะโอเค อา <laughs> คาสะซิกมาซะด้วยนะครับนี่ เอ้ยเอาเว้ย โอ้ชอบฮอบฮอบฮอบ ชุบ ติดไฟเลย โอ้ไม่ธรรมดาเว้ยคนนี้ โอ้ เก่งเลยเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยคนนี้ โอเค ตายเลย <laughs> ไม่ธรรมดาเว้ยคนนี้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยกดเคาน์เตอร์ไม่ทันอีกแล้วเรา เฮ้ยเคาน์เตอร์ไม่ได้เหรอ โอ้โหทำไมมันเคาน์เตอร์ไม่ได้อ่ะแย่จัง ปกติมันกดได้นะ
どう動くか全て見える。
เอาเว้ยโห reflex เขาไวมาก โอ้คนนี้เขา reflex ไวมากน่าจะเก่งจัดเลยนะครับ ไม่ไหวปะสู้ไม่ได้ น่าจะแพ้ปะฮิวได้ไหมเออฮิวได้ แล้วทำไมเขาไม่รีบฆ่าผมอ่ะ ทำไมเขาไม่รีบฆ่าผมอ่ะเขาฆ่าผมมันเกมมันก็จบแล้วนะ เอาสิ
時は動き出す。
ทำไมไม่มา เรียบร้อยเลย โอ้ยไม่ทัน เอ้าทำไมไม่มา <laughs> เข้ามาเลย เอ้าเขาเล่นอะไรเนี่ยเขาอยากอยู่กับผมนานๆเหรอหรือยังไงโอ้ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ย โอ้เล่นกับเหยื่อจริงๆเขาชนะผมได้แล้วนะครับแต่เขาไม่ทำ โอ้ มัวแต่เล่นกับเหยื่อ
お前がどう動くか全て見える。
เฮ้ยวับหนี <laughs> สเต็ปอย่างโหด โอ้ย
このレクイエムを。
พี่ดิมฆ่าผมล่ะ ไอยอยากอยู่นานๆเหรอ ยากหน่อยผมไม่ได้เข้าไปหา เฮ้ยคุณจบได้ทำไมคุณไม่จบแล้ว เฮ้ย คุณจบได้ทำไมคุณไม่จบ เออแค่นั้นคุณจบผมได้ตั้งนานแล้วโอ้ย จะเลี้ยงผมไว้ทำไมเนี่ยเป็นแบบสุดท้ายที่สุดยอดมากผมไม่สามารถชนะอสูรได้ครับ <laughs> สู้อสูรไม่ได้ สู้ใครไม่ได้เลย <laughs> สู้ใครไม่ได้เลยไม่ได้เก่งอะไรกันฝีมือตกแล้วนะผมไม่เก่งมาแต่ก่อนแล้วนะครับ <laughs> เอาว่าเล่นเกมเพื่อสนุกนะครับผมเนี่ยเราสนุกเราก็พอแล้วนะครับผมอย่าไปซีเรียสอะไรมันเลยนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ